สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ติดตามช่องหมีนันธิดาชาแนลหรือว่ามิมี่แสงทองฟินแลนด์นะคะ สวัสดี เอฟ ซี บ้านแสงทองฟินแลนด์ทุกทุกท่านนะคะ เราสวยไหมคะ
สวยไหมคะสวยมาก
บ่สวย
โอ้ย
สวยโอ้ยแม่จูน
สวยเขาสวย สีชมพูเขาเป๊ะอยู่แล้ว
สวัสดีแม่จูนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยแบบย้ายผมมาเลยอ่ะ
สี สีฟ้านะคะเบิ่งที่ละหุ่น
อุ้ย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 คุณอ่ะพร้อมมาก
ไปวาดผุนสีฟ้านั่น
เอา
สีชมพูเขาอยู่นี่เขาสวย
สีชมพูสวยแบบเปรี้ยวมากนะคะแม่จูน โอ้โห แต่ละสาวแต่ละนางนะคะ อือหือ อือหืออือหื
เป๊ะอีหลี
อแม่รีเป็นลีดปะคะนี่ ลีดวิ่ง
ลีดวิ่งค่ะ
ลีดวิ่ง
<laughs> ลีดวิ่งค่ะแม่จูนเล่นกีฬาอย่างคะวอลเลย์บอล
ฟุตบอลวอลเลย์บอลตะกร้อ
ฟุตบอลเออใช่
จะเล่นทุกอย่างบอก
มันก็จะมีฟุตบอลผู้ชาย ฟุตบอลกระเทยผมสั้นกระเทยผมยาว เออ
อืม แล้วก็ชะนี
แล้วก็ชันนี่นะคะ
เมลี่อาจจะได้ลงชะนีเพราะสวย
โอ
อีหลี
้สวยอีหลี
เอาผู้ใดตั้งหน้าให้หมดนี่
อันน้องเอ็ม
เตะสวย
สวย
น้องเอ็มแต่ง
สวยอีหลี
แต่งแบบ อันคิ้วนี่แม่จูนตอนแรกมันก็ตกลงอยู่ดอก แต่พอน้องนุ่นมัดผมปั๊บ
ตึงเลยเห็นบ่
ตึงแล้วมันวะ
<laughs> ตึงแบบตึงจนหูอื้อค่ะ
มันดึงคักอีหลีได้นน
เอาเอาดึงดึงน้องนุ่นแบบดึงแบบตึง
อีนนท์มัน อีนนท์มันดึงคากิหลีเด้อ
ตึง อีหลี ตึงแบบตึงแห้งนะคะ พี่น้องค่ะ แล้ววันนี้เฮากับสีมาอ่าสู่กันนะคะ แม่จูนค่ะ ได้เล่นมวยทะเลบ่
บอฮู
กับว่าแน่ใจกับว่าแน่ใจ
ยังไม่แน่
เออแล้วแต่เพิ่นสิจับ
ยังไม่แน่
รอดูนะคะ
ลงนะคะรอดูนะคะ พี่น้องค่ะ รอชมรอเชียร์นะคะ สวยๆอย่างนี้นะคะ จะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ เราไม่เน้น เราไม่เน้นสวย
เราไม่เน้นสวยเราเน้นหา
เราเน้นฮาเออ
เล่น มักอันเน้นมวน
แมนค่ะเฮาเน้นมวลว่าสิเป็นสีฟ้าว่าเป็นสิเป็นสีชมพูนะคะ
เน้นม่วนนะคะ แมน
มื้อนี้เฮาเอามวลเอาห้านะคะ พี่น้องค่ะมาสานสัมพันธ์ในองค์กรนะคะ
มวนมันห้ามบอกเลย
ในบ้านแสงทองฟินแลนด์ของเฮานี่นะคะหักแพงแบ่งปันค่ะ
แมน
พี่น้องค่ะมาให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศ
อ๋อสุดอันนี้สุดอันแดนเซอร์ป่ะนี่
แมนค่ะ
สวยเด้อ
สุดแดนเซอร์
อืม
สีฟ้าเพิ่นสร้างสุดใหม่มาเด้อเบิ่งเพิ่นใส่สวยแบบสั่นเอามาใส่เต้นก็ได้แม่ลี่
เปลืองงบถิ่มซื่อๆ เห็นบ่
แมนแมนเดี๋ยวไปเบิ่งแม่ครัวไปเบิ่งแนวกินค่ะ
อืม
พี่น้องค่ะเวทีกับ
ไป
โอเคครับ
เวที ไอโอ๊ต
ครับผม
สวัสดีโอพี่โอ๊ตนะคะโอ๊ตยาวชาแนลนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่บีสวัสดีพี่บี สีอ๋อสีชมพู
สีชมพูจ้ะ อันนี้สีฟ้าบอกคะโอ้ยคู่แข่ง
เจอกันครับวันนี้เจอกันสีชมพูเจอกันครับ
จ้า อันนี้ไฟกับเขาวกับน้ำเฮาค่ะแม่ครัวนะคะ บูแล้วเพิ่นเฮ็ดหยังให้เฮากินเฮาก็กินคือเก่า อันนี้ข้าวเช้าบ่คะสังพร
จ้าจ้ามามากินข้าวเช้า
สวัสดีช่องพรด้วยนะคะ อุ้ยมีลูกชิ้นด้วยค่ะ พี่น้องคะ โอ้ นักกีฬา นักกิน
เราต้องติด
เราจะเป็นนักกินก่อนนะคะ
เราต้องติดปีกก่อน
กินแข่งก่อนนะคะ เมเมลี่เธอกินข้าวยัง
กินปีกกินปีกก่อน
ไปแล้วคุณ มีไก่ทอดนะคะ อันนี้มีข้าวสวย นี่ไก่ทอด
แล้วนะครับ
แบบแซ่บน้ำทายามว่างเอียงกับพร้อมหมดเลยพี่น้องทด้านพุ่นสิเป็นเวทีนะคะ อุ๊ยเพิ่นสิบ่มาแล่นยานฟุตบอลเฮาอีกบ่นี่ นักฟุตบอลนี่แม่นี่ ลูกชายแม่ยุ้ย ลูกชายแม่ยุ้ย YouTube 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 แล่นยานฟุตบอลนี่หมู่บ้านนี่เมื่อยว่าซั่น ญาติบอลก็ลูกชายแม่ยุ้ยเนาะ นี่มีเครื่องปั่นไฟด้วยนะคะ อ่าทีมงานคอนวอยเพิ่นกะแบ่งสีคือกันเด้ เว้ยสีชมพูกองเชียร์พุ่นน่ะมือกองเฮาพร้อมขนาดเลย พร้อมพร้อม อุ้ยคอนเสิร์ต อุ้ยพี่น้องคือสิม่วนแท้ สิม่วนคักม่วนแน่แท้ แม่ยุ้ย คุมงานอยู่ เตรียมงานอยู่นะคะ เราต้องคุยงานกันก่อน
นะคะสีชมพูพร้อมมาก
เลิศเด้
แต่ว่าได้ข่าวสีชมพูมีนักกีฬาเด้
อ มาผู้เดียวเนี่ยนั่งเนี่ยโอ้ตายแล้ว เนี่ยผู้เดียวนั่งเนี่ย
ได้มาผู้เดียวนะก็
เหนียวสีฟ้าล่ะ
แม่หมูหมูบ่ตื่นอีกล่ะบ่มีผู้ใดเล่นน้ำเล่นน้ำ
น่ะ
อ่า
เลยเด้อ
สีฟ้าบ่ตื่นนะคะ สีฟ้า
สีฟ้ามาผู้เดียวพี่น้องค่ะ
สีชมพูแต่งโตวเสร็จหมดแล้ว สีฟ้าเขาก็ปลุก้กัน
โอ ยลูกไส้ข่อยกับเป็นลีดพี่น้อง
เอ อ สีฟ้าเขาก็ปลุกกัน
แคม
โอ้โหคือรอเถอะวะ
มาเอฟซีหนูล่ะนี่
ว้ายลูกชายมาแล้วเด้อจ้า
น้องเอิญ
แม่สิบอกว่าลูกชายผู้นี้ละเขาไปเอิ้นเอาคือกันอย่าฝาก เขาไปปลุกเอาคือกัน
เขาไปปลุกเอา
ไปปลุกเอาลูกชายคือกัน สีฟ้า อันเพิ่นโทษ
ไลฟ์ในกลุ่มปิดค่ะพี่น้องค่ะ
เออ เพิ่นโทษถามกัน
โอ้ยผุ่นเบิงลูกไส้ข่อยเป็นลีดเด้อ
ต้องถอดเสื้อไหมข้างใน
อ๋อสีฟ้าคือจืดแท้
ถอดสิหนู
ถอดสิลูก
เสื้อสีชมพูหนูได้ยัง
ได้แล้ว
เสื้อยืดอ่ะ
ใช่เสื้อยืด
ใส่เสื้อกีฬา
ไม่เสื้อยืด
เสื้อยืดตัวไหน
เสื้อยืดตัวที่เขาจะมาฉีกอ่ะ
ยัง
ต้องรอแม่เดียวมาให้ค่อยใส่ตัวนั้นข้างในเพราะว่า
เขาต้องฉีกเสื้อ
หนูถอดเสื้อตัวนี้จะมีเสื้อตัวนั้นไหมเขาฉีก
บุยบุยมีฉีกเสื้อด้วย โอ
ฉีกเสื้อโซ่พี่น้องขาลูกไส้ข่อยนี่
้ ย โอ้มีฉีกเสื้อน้ำ
โซ่หนาท้องอุ้ยลูกไส้ข่อยเต้นลีดแม่เฮ็ดหยังกะเฮ็ดใส่อยากหัวค่ะ
โอ้ย บอกง่ายใส่ฟัง บอกได้ใส่ฟังอีหลีโดยลูกไส้
ปกติไปมหาลัยเคยเป็นลีดมหาลัยไหม
ไม่เคย
ไม่
<laughs>
<laughs> มาอยู่แสงดอกวิลแลนด์เฮ็ดวัตยาพี่น้องค่ะ
ไม่เคยเห็นยัง
แต่กระจายเอาเด้ น้องเอ
เอา
น้อง
เอาเงาะปลามาแต่ทางใดนั่น
แคมน้องเนอร์น้องเต้ยใจเอาเต้นลีดโอ้ยพี่เด่นมาแล้วสวัสดีค่ะ
นี่ สีชมพูนี่ สวัสดีครับ
พี่เด่นชัยสวัสดีค่ะ
พี่เด่นสีไหน
ว่าท่านได้สีได้นี่
นั่นนั่นนั่น แม่แม่
แคมว่าอยู่สีชมพู
จับสูบเลยวะเนี่ย
เพราะว่าสิเตะแต่ก็แคม
นั่นนั่น
อ๋อสีชมพู
เด้อ
โอเคเดี๋ยวจะน้อยไปเอาเสือเดี๋ยวผมบอก
อ้าวบ่ได้แม่บ้านนี่สันวังหัน
บ่ได้แวะลงมาพี่เลยนึกว่าหมูมาสิเบิดล่ะ
ลงมาผีเลย
เออหมูกับกำลังทยอยมาล่ะ
โอ้ยเงาะป้าบ้าใบมาแต่ทางใดด้วย เงาะป่าบ้าใบนวดน้ำมันไว้แล้วนะคะ กีฬาหยังพอ กีฬาหยัง
อ่าเล่นถือติ๊กน้ำครับ
แล้วถือติ๊กน้ำมาสัน
เล่นถือติ๊กน้ำครับต้องนวดไว้ก่อน
นวดนวดไว้ก่อน
เล่นบ้า เพราะว่านักกีฬาไม่ได้ขี่เรานะ
อันเอารถหนึ่งของหกเก่ามาว่าละกิษณะบอกว่าสิเราเอาวัดเทียบไว้นะเด้อว่าสันว่า แต่ละปีมิแต่เป็นล่มพะนะ
อยู่ได้กับติ๊กน้ำกับว่ามีหยังมีแต่อันเดียวล้วน
นักกีฬากินนะคะนักกีฬากินนะคะ เราต้องกิน พร้อมไหมคะนักกีฬา
ๆ
นักกีฬาลิง
ขาดแต่คนนวดน้ำมันมวยเหรอ
โอ้ยแมนบอกบ่มีคนนวดน้ำมันใหายเลย โอ้ยตาลิโตนเนาะ
ไม่มีแรงแล้ว
โอ้ยเตยลังสิมัน
เช็ค
สุดสีอันแตกได้ลูก
บ้านเบิ้งหนังเดียม
ลังสิมันสุดสีแตก
ประตูทีพัวมาล่อมาประตูทีพัว ดัน ดัน อาจารย์มาไหมเนี่ย ว่าพัฒนาเปลี่ยนโอ้ นุ่ม นุ่ม นุ่มใส่ถุงมือมาล่อมึงน่ะ
โดเรมอนมานี่โดเรมอน
เดี๋ยวเดี๋ยวถุงมือก่อน
โดเรมอน สุดมันหน่อยแม่
เบิ้งหนังเตยเป็น
ทดสอบทดสอบวะนี่ ทดสอบทดสอบ
เบิร์ทั้งสามนั่งขี่รถ ผม ผมตาดำแท้
สีชมพูเราพร้อมแล้วนะคะ แบบว่ากำลังมาอ๋อลีดชาย ทีมไลท์ก็มาถึงแล้วนะคะ ทีม
กูละแยกบ่ออกว่าอีใดเป็นอีใดซูนจ้า
พูดจอดทั้งหลังจอดทั้งหลัง เช็ค เช็คสามสี่เออ สว่านี่ two two two
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เช็คทดสอบสามสี่
คุณ อ่าทีม พยาบาลนะคะ เจ้าหน้าที่ก็มาแล้วนะคะ
เช็ค two one two two
ตอนนี้เรากำลังติด ดาวนะคะ เพิ่มดาวเข้าไปนะจ๊ะ เพิ่มดาวเข้าไป
เราจะเป็นดาว
อ่าฮะ
ทีมจอคะทีมจอแล้วก็ทีมบ่าวภูไทย swab ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าคุณหมอมีธุระไป ให้มาถึงแล้ว swab ก่อนเลยนะคะ คุณหมอรออยู่นะคะ
เออ เราเพิ่มดาวนะจ๊ะ
เอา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 ตีให้ตีผู้ใดก็ได้เนาะหือผู้ตีเนาะหือ
ใครมาถึงแล้วสวอปก่อนเลยนะคะ คุณหมอรอนะคะ
อุ้ยคือโหลดเธอสู่ทีมจ่ออยากสี
แม่ทั้งสองท่านสิคะ เบลแบบว่าชัยนาดอชัยนาดอนะคะ คู่แฝดนะคะ ก็มวยนี้ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ เออ
งัดข้อกันแน่
งัดคอเนี่ยค่ะแม่
งัดข้อนี้
แม่ต้อยสีชมพูแม่เตี้ยสีฟ้านะคะ โอ้ยโอ้ยอย่าไปเห็ดออนแถแม่ แม่ต้อยว่าเมื่อวัดกันโหลดหมูแรงพูดละขวด
เยอะมองนี้
แค่ปากเบี้ยวอีกนะแม่
เยอะมองนี้
ข่อยเป็นห่วงแม่ข่อยมื้อนั้นเราเราบ่ได้เมาเราบ่คือเก่าซื่อ
แม่สิกินเบียร์แม่บาดสิม่อมเราขาวแม่ต่อย
ๆอย่าม่อมกันอย่าม่อมกันแม่
ม่อมเราขาวแม่ต่อย
ได้ยินกันแล้วค่ะ
เราต้องเพิ่มพลังก่อนนะคะ นี่สีฟ้า อันนี้สีฟ้ามากับหัวใจนะคะแผนกเติมพลัง หรือว่ามีแผนอะไรก็ไม่แน่ใจนะคะ
ที่ที่นั่งมองนี้ได้ย้อนว่ายังหูบอไปเอาเนี่ยกินมา
ใช่ ใช่แล้ว
ไปไปน้ำกัน
นี่มากับหัวใจนะคะ มากับหัวใจ
ก็วางไปเลยสิคะว่าฉันไม่ได้เต้น
มากับหัวใจ ไปส่ง
กินน้ำแน่แม่
แต่ละอีเด้ง
ไปส่งไปส่ง เราเพิ่มพลังก่อน เราเพิ่มเราเพิ่มพลังก่อนนะจ๊ะ เราจะไปเดินพาเหรดกันแล้วนะคะ จะไปเดินพาเหรดแล้วค่ะ อุ้ยพร้อมแห้งพร้อมค่ะพร้อมแน่ นะคะ มาเป็นกำลังใจให้กันค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะเริ่มเอ่อเดินพาเหรดแล้วเด้อจ้า คลิปนี้ไว้สวัสดีนะคะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวค่อยมาพบมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ